กระบะคันแกร่งอีกหนึ่งคันนะฮะ ตัวนี้เป็น Nissan Navara Black Edition 2.5 รถปี 19 ไมล์โคตรน้อยนะฮะ 12,000 โลนะครับ ดูความใหม่นะครับของ Nissan Navara คันนี้นะฮะ ดูเลยว่ารถใหม่จริงหรือไม่นะฮะ นี่เลยนะครับ ตัวตรงตัวซีลต่างๆนะครับ ยังไม่แกะไม่ถอดนะภายในนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ที่สำคัญออปชั่นของ Nissan Navara นะเขาให้จัดหนักจัดเต็มนะฮะ รายละเอียดรับชมในคลิปได้เลย
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะฮะและผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะที่กดติดตามนะครับเพจของบริษัทธอร์ออโต้เรานะวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับหมัดธอร์ออโต้และทีมงานนะครับ วันนี้ผมอยู่รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะแบรนด์รองนะฮะจากค่าย nissan นะครับคันนี้เป็น nissan นะครับ Navara Black Edition นะครับเป็นตัว 2.5e นะครับรถปี 2019 นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าเกียร์ manual 6 speed นะคันนี้ใหม่นะครับ 12,000 โลนะผมบอกเลยว่าได้รถใหม่นะฮะใหม่น้อยนะครับราคาโดนๆเลยนะครับ 449,000 คันนี้ลูกค้านะครับออกรถฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทนะฮะได้รถปี 19 รถใหม่น้อยนะครับได้เป็นตัวยกสูงแล้วนะครับของนะครับค่าย nissan เนี่ยผมบอกเลยนะฮะถึงจะเป็นแบรนด์รองก็จริง แต่ว่าเรื่องออปชั่นนะครับเรื่องอุปกรณ์เสริมเนี่ยนะครับเขาตกแต่งติดตั้งมาให้แบบนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะรายละเอียดคันนี้นะครับเดี๋ยวผมอัดธอร์ออโต้ทีมงานนะครับจะพารับชมนะครับจะพา FC นะฮะดูรายละเอียดคันนี้ไปพร้อมกันนะครับเริ่มจากตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าต้องบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime light ไฟเลี้ยวอยู่ที่บริเวณด้านในนะฮะไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้แล้วนะพร้อมกับชุดแต่งนะเป็นสีดำเงานะครับบริเวณตัวครอบไฟตัดหมอกนะฮะแล้วจะมีลิ้นดำนะครับบริเวณด้านล่างนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับช่องดักลมเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะฮะสวยหล่อดูลงตัวนะครับ ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟแท้เดิมทั้งสองข้างนะฮะนี่รถไมล์ 12,000 กิโลเท่านั้นนะครับได้รถปี 19 นะครับพร้อมกับ ชุดแต่งนะครับจากโรงงานนะฮะชุดแต่งจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวนะครับสติกเกอร์ นะครับก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับโป่งล้อก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้รถปี 19 ไมล์ 12,000 โลนะครับมันจะ balance กับตัวไมล์หรือไม่นะครับสภาพตัวโครงสร้าง นะครับเดิมสวยเลยนะครับแก้มนะครับคานนะฝั่งด้านขวานะครับ2ชิ้นสีเท่ากันดูรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับดูเลยชัดเจนมากๆนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะดูไล่ลงมาเลยไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมนะครับจากนะครับโรงงาน nissan เลยนะครับไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าเดิมนะครับมากัดรถติดมากับรถเลยนะครับบริเวณนะครับคานขวานะฮะนี่เลยคานเดิม นะครับรูต่างๆสวยๆกลมๆเลยนะครับสีเท่ากันทุกชิ้นนะครับไล่มาบริเวณคานกลางนะครับคานกลางก็จะเป็น ในส่วนของตัวนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นชิ้นดำครอบอยู่นะเราจะเห็นแค่บริเวณนี้นะแต่การันตีแน่นอนนะครับตัวคานนะครับได้เป็นคานแท้เดิมนะครับไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนนะครับเราตรวจสอบเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับคานซ้ายนะครับบริเวณนะครับฝั่งด้านนี้นะคานเดิมไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับถ้าเป็นของnissanจะเป็นสีเขียวๆเข้มๆแบบนี้นะปริมาณก็อยู่ในปริมาณที่พอดิบพอดีนะครับแก้มนะครับตัวแขนฝั่งด้านซ้ายนะฮะทั้ง2ชิ้นสีเสมอเท่ากันดูรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆเลยน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะหัวโค้งหัวเก๋งด้านใน นะครับสวยๆนะครับตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งกริบเลยนะฮะตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งๆเลยนะครับรถใหม่ 12,000 โลนะครับรถปี 19 นะครับสภาพเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้นะครับตัวโทโบไม่มีเยิ้มนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เองแห้งกริบเลยฝากระโปรงนะครับได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับดูได้เลยนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะอยู่ครบเลยนะครับสีก็เป็นสีเดิมนะครับมาดูที่บริเวณ ตัวโครงสร้าง ฝั่งด้านซ้ายนะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition 2.5 รถปี 2019 คันนี้ไมล์ 12,000 โลนะฮะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะฮะภายในยังมี option นะครับที่ทาง nissan เนี่ยจัดมาให้อีกเยอะเลยสำหรับตัวห้องโดยสารอันนี้เฉพาะแค่ภายนอกนะครับราคา 449,000 บาทนะฮะลูกค้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะหรือลูกค้าอยากจะดาวน์นะครับเพื่อให้ค่างวดมันลดลงนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับรถปีใหม่รถไมล์น้อยนะครับพร้อมกับชุดแต่งจากโรงงานแท้เดิมนะนี่คือชุดแต่งจากโรงงานนะครับมีสติกเกอร์นะครับมีโป่งล้อนะครับมีสติกเกอร์บริเวณกระจกนะฮะสีส้มนะตรงตัวถังก็จะเป็นลวดลายนะครับบันไดนะฮะจะเป็นสีส้มนะขอบบันไดต่างๆสภาพสวยนะครับมาดูในส่วนตัวยาง นะครับยางได้เป็นยางนะครับปี 2019 นะครับเป็นยางตรงรุ่นตรงปีกับรถเลยนะครับรวมถึงล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับสีดำปัดเงาแบบนี้นะครับขนาด 18 นิ้วนะนี่คือล้อแม็กเดิมๆนะซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆสภาพสวยกริบนะฮะตัวซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีรอยรั่วรอยซึมรอยแตกรอยเยิ้มของตัวโช้คด้วยสภาพแห้งๆเลยนะฮะโป่งลงโป่งล้อตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณภายนอกมีกันสาดติดตั้งมาให้นะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับกระจกรถนะเป็นกระจกแท้เดิมนะฮะกระจกรถเป็นกระจกแท้เดิมเดี๋ยวดูกระจกหน้ากันนะครับ กระจกหน้าก็เป็นกระจกแท้เดิมนะครับจาก nissan เลยนะฮะนี่เลยนะครับเดี๋ยวพาชมภายในกันนะครับก่อนชมภายในนะครับดูบริเวณช่องไฟ เห็นไหมฮะช่องไฟระหว่างประตูแคปกับประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ช่องไฟมีความเสมอเสมอกันแบบนี้เลยนะครับ ความชิดความมิดต่างๆนะครับ นี่เลยนะเสมอเสมอนะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับ ดูได้เลยเหลี่ยมสันนะฮะสวยๆนะครับเหลี่ยมสัน balance กันแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนตัวภายในนะครับ มือเปิดนะจะได้เป็นมือเปิดสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณจากรีโมทนะฮะได้ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ นี่เลยนะเราเปิดปุ๊บนะครับ ดูภายในนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้กว้างเลยนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวห้องแคปด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละชิ้นนะครับ เริ่มจากฝั่ง นะครับ ด้านซ้ายก่อนนะฮะคอนโซล นะคอนโซลได้เป็นคอนโซลเดิมสภาพสวยนะฮะนี่คือรถที่ไมล์น้อยมากๆ 12,000 โลเปิดมาเนี่ยกลิ่นความใหม่ของรถเนี่ยนะครับตีเข้าจมูกเลยนะครับ นี่เลยนะเป็นคอนโซลเดิมนะครับ ตัดด้วยสีบรอนซ์เล็กน้อยนะครับ บริเวณตรงกลางก็จะเป็นจอนะครับ ที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับ พร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ มีภาพออกเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังหรือว่าเวลาถอยหลังนั่นเองนะครับ ตัวแอร์นะครับก็เป็นแบบ manual นะครับ บริเวณคอนโซลกลางก็ตกแต่งออกแบบดีไซน์ได้อย่างลงตัว การใช้พื้นที่ได้อย่างลงตัวนะขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นถุงเกียร์นะครับ เป็นถุงสีดำเดินด้วยด้ายส้มตะเข็บคู่นะครับ หัวเกียร์ก็จะเป็นโครเมียม นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะฮะ7เกียร์ถอยหลังนะครับ สภาพกริบๆนะถุงเกียร์ใหม่ ๆ เลยนะคอนโซลกลางมีวางแก้วน้ำ2ใบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเอาไว้สำหรับต่อเติมเวลาลูกค้าจะใช้เป็นไฟหรือว่าติดเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถรองรับได้ถึง 3 ปุ่มเลยใน 2 ตัวปุ่มเองนะครับ ที่พักแขนนะครับ อาจจะดูเล็กไปหน่อยนะ โดยส่วนตัวก็ถือว่าเล็กไปหน่อยนะครับ ก็ยังมีนะฮะแต่ว่าดูแล้วประโยชน์อาจจะไม่เยอะในส่วนของตรงนี้นะครับ ใน2ตัว บริเวณเก็บของก็ค่อนข้างเล็กแล้วก็ค่อนข้างตื้นนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีให้นะสภาพสวยกริบเดินด้วยด้ายส้มตะเข็บคู่นะฮะหนังหนึ่งไม่มีขาดมาดูตัวเบาะนะครับ นี่เป็นเบาะนะฮะจากโรงงานนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้วยด้ายส้มตะเข็บเดียวตะเข็บคู่นะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ จะเป็นผ้าลายสีส้มนะครับ เพื่อที่จะนะครับเอาไว้ระบายในส่วนของการโดยสารนะครับทั้งตัวแผ่นหลังและหน้าขานะบริเวณนี้จะเป็นผ้านะครับ บริเวณสีดำเนี่ยนะจะเป็นตัวเบาะหนังนะครับ เบาะหนังตัวใหญ่นะสีรักดีนะครับ มีการรองรับระหว่างนะครับ ช่วงลำตัวด้วยในสองตัวปีกด้านในนะครับ เดินด้วยทั้งด้ายส้มนะครับตะเข็บเดียวแล้วก็ตะเข็บคู่นะครับบอกเลยว่าภายในสวยนะครับ สะอาดนะ โดยเฉพาะตัวเบาะดูมีสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้านข้างก็จะมีช่องเก็บเหรียญไว้ให้นะครับ พื้นเพินต่างๆ สภาพยังคงเรียบๆสวยๆเลยนะครับ มาดูตัวโครงสร้าง แก้มซอกนะครับ บริเวณฝั่งนะครับ ด้านซ้ายแก้มเดิมซอกเดิมสังเกตดูสีประตูกับสีหัวเก๋งนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่เลย สีทั้งสองชิ้นนะครับเป็นอะไหล่คนละชิ้นแต่สีทั้งสองชิ้นเนี่ยจะเสมอกันนะครับ แล้วก็ตัวบริเวณนะครับ แผงประตู สภาพสวยเดิมนะฮะไม่มีรอยถลอกเลย ก็อย่างว่ารถมันไมล์น้อยนะครับ 12,000 โลมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว นะครับห้อง cab นะดูห้อง cab นะใหม่ไม่ใหม่นะครับ ดูได้เลยว่านะห้อง cab เนี่ยถุงพลาสติก หรือว่าซีลต่างๆ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มีโค้ดด้วยนี่มีโค้ดด้วยนะครับเนี่ยมันใหม่จริงๆนะครับไมล์12,000 โลกับรถราคา 449,000 นะฮะเป็น NISSAN NAVARA นะครับ Black Edition ตัว 2.5 ได้ทั้งตัวยกสูง ได้ทั้งรถปี 2019 นะครับ ได้ทั้งตัวรถใหม่ไมล์น้อยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะห้องโดยสาร cab นะก็ต้องคุยกันตรงๆว่าสำหรับ nissan เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นห้อง nissan ถ้าเป็นห้องโดยสารเนี่ยจะค่อนข้างแคบนะจะค่อนข้างแคบนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์รองนะครับ จะใส่ในสองตัวออปชันมาให้มากกว่านะครับออปชันเนี่ยเขาไม่กักนะสำหรับ nissan นะครับ มาดูบริเวณซอกต่างๆประตู นะครับ ไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดมาเลยนะครับซอกเดิมตัวเสาตัวคานต่างๆนะฮะเดิมๆสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว โครงสร้าง นะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับรถใหม่ 12,000 โลเห็นไหมโอ้โหนะฮะแกะแค่นี้ก็ไม่ต้องต่อแล้วนะครับ ดูได้เลยนะครับบริเวณเม็ดอาร์ตบริเวณอาร์ตต่างๆนะครับ ความคมความลึกของตัวอาร์ตต่างๆนะครับ มัน balance กันเลยนะถึงตัวบริเวณนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะความชัดเจนความเดิมนะครับของตัวโครงสร้างนะครับ บริเวณห้อง cab ห้องโดยสารต่างๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ warranty แน่นอนนะครับ ตัวรถนะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ NISSAN NAVARA นะครับ Black Edition คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับเข้ามาดูรถนะครับ ได้ที่บริษัทธอร์ออโต้นะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินวงศ์นะแลนด์มาร์คใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินวงศ์นะครับถ้า search คำว่าธอร์ออโต้ไม่ขึ้นนะฮะให้ search คำว่าบิ๊กซีสุวินวงศ์นะครับบริษัทของเราจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินวงศ์เลยนะครับ หาง่ายอยู่ติดถนนเลยนะครับ กระจกนะครับได้เป็นกระจกแท้เดิม บริเวณบานด้านหลังนะครับ เป็นแท้เดิมนะครับ แล้วก็บริเวณกระบะ นะครับกระบะเดิมเนี่ยกระบะเดิมนะครับ มุมกล้องอาจจะเข้ายากนิดนึงเนาะแต่ว่าใช้ความชำนาญนะครับ ใช้การสัมผัสเอาเนี่ยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบเลย แล้วก็บริเวณตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะกระบะเดิมบางๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีโป่งล้อนะครับ ติดตั้งมาให้แล้วดูช่วงล่าง นะครับ นี่เลยช่วงล่างนะฮะไม่มีตัดต่อนะช่วงล่างเดิมๆไม่มีตัดต่อนะฮะแค่ตรงแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นนะฮะยางปี 19 ล้อ 18 นะครับเป็นล้อปัดเงาสีดำแบบนี้เลยนะฮะยางตรงรุ่นตรงปีล้อตรงรุ่นตรงปีนะครับเป็นชุดล้อของมันเลยนะครับบริเวณด้านข้างก็จะมี นะครับชุดแต่งจากโรงงานก็คือสติกเกอร์นะครับมาดูบริเวณด้านท้ายคันนี้นะฮะด้านท้ายคันนี้ได้เป็นตัวไฟท้ายขาวแดงทั้งสองข้างนะที่สำคัญได้เป็นแท้เดิมนะฮะจากโรงงาน nissan นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเป็นไฟท้ายไฟหน้าเนี่ยนะครับมันมีทั้งมีเปลี่ยนมานะต้องมาดูว่าเปลี่ยนแท้เดิมหรือว่าเปลี่ยนแท้โรงงานซึ่งคุณภาพมันไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ได้เป็นแท้เดิมจาก nissan เลยนะครับเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับทั้งหมดเลยจะเป็นหลอดไส้นะครับไฟหรี่ไฟเบรก ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับเป็นหลอดไส้หมดเลยสภาพสวยกริบเลยไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองไม่เหลืองนะฮะแล้วก็คำว่านาวาร่าอยู่ครบนะโลโก้อยู่ครบนะฮะตัวนี้เป็นตัว E ก็อยู่ครบนะครับไฟท้ายฝั่งด้านขวานะครับสวยเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองไม่เหลืองนะครับในส่วนของตัวบันไดทางขึ้นก็ยังอยู่ นะครับคันนี้มีกล้องหลังจากโรงงานด้วยนะฮะนี่เลย นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เขาให้มาไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นก็คือบริเวณนะครับ ด้านท้ายนะครับบริเวณด้านท้ายถ้าเราใช้นะครับในไร่ในสวนในนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะนั่งได้เนาะนะแต่ถ้าเกิดใช้ในเมืองนะฮะหรือว่าใช้ในกรุงเทพหรือว่าในรถที่มันเยอะๆก็ไม่แนะนำให้นั่งนะครับก็ไม่แนะนำให้นั่งแต่ก็ออกแบบดีไซน์มาผมว่าก็มองดูว่าถ้าเกิดจะใช้ประโยชน์จริงๆมันก็ถือว่ามีประโยชน์เลยนะเพราะว่าค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้โดยสารนะมือเปิดก็เป็นมือเปิดนะชิ้นดำแบบนี้นะครับมาดูกระบะ นะครับกระบะด้านหลังนะโดยเฉพาะตัวแม็กไลเนอร์ก็เป็น แม็กไลเนอร์ของ nissan ตรงรุ่นนะดูสภาพแม็กไลเนอร์นะครับรถไม้12,000นะฮะแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วก็ดูตัวโครงสร้างนะฮะไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ด้านบนตะคงตะเข็บหัวน็อตไม่มีแกะนะครับนี่เลยตะเข็บท้าย ฝั่งด้านขวานะครับแล้วก็ตัวกระบะไล่ลงไปเลยนะครับนี่เลยกระบะเดิมนะครับรายละเอียดเดิมนะหัวนน็อตไม่มีแกะนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายนะครับดูหัวน็อตไม่มีแกะนะครับนี่เลยตะเข็บเดิมสวยนะครับมาดูว่านะครับกระบะนะครับผุหรือไม่ เนี่ยนะฮะรถไม้12,000 โล นะครับสภาพกริบเลยนะฮะก็จะมีคราบเลอะนะคราบขี้ดินขี้โคลนนะแต่สภาพกริบเลย เนี่ยผมดูได้เลยนะแถบไม่มีล้มไม่มีบุบเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับท้ายก็ปิดแบบนิ่มๆแก๊บๆเลย เห็นไหม แก๊บๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับนี่เลยไฟเบรกดวงที่3มีให้ด้วยนะครับนี่เลยบริเวณหัวเก๋งด้านบนนะครับตัวถังนะครับสวยนะครับพร้อมกับชุดแต่งจากโรงงานก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากฝั่งด้านซ้ายนะครับมีสติ๊กเกอร์นะครับมีโป่งล้อนะครับแต่อยากให้ดูในส่วนตัวซุ้มล้อนะครับช่วงล่างนะครับแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นนะถ้าสังเกตลงไปด้านล่างก็จะเห็นท่อ นะครับท่อเธอไม่มีผุไม่มีสนิมเกาะกินเลยสภาพกริบๆสวยๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวกระบะนะครับด้านหลังนะก็พยายามที่จะให้กล้องเข้าไปเห็นนะแต่ว่ามันน่าจะไม่เห็นแหละเพราะว่ามันเป็นซอกเล็กแล้วมันเป็นระหว่างเหลี่ยมของมันพอดีนะผมเอามือสัมผัสดูเนี่ยนะฮะเม็ดอาร์ตเนี่ยอยู่ครบเลย นะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบเลยตะคงตะเข็บเดิม เนี่ยตะเข็บเดิม นะครับตะเข็บเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับกันสาดมีให้นะกระจกแท้เดิม นะครับกระจกแท้เดิมทั้งคันนะกระจกแท้เดิมกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะมือเปิดสีดำเงาๆแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวนะครับรับสัญญาณนะครับมีทั้งสองข้างเลยนะครับ ถ้าเป็นรถแบรนด์หลักเนี่ยนะครับบางทีนะบางรุ่นบางแบรนด์มีแค่ข้างเดียวนะแต่ว่า nissan เนี่ยผมบอกแล้วว่าตัวออปชั่นหรือว่าตัวออปชั่นพิเศษต่างๆเนี่ยนะครับเขาใส่มาให้เรียบร้อยเลยด้วยความที่ว่าเขาเป็นแบรนด์รองนะครับแต่ว่าเขาจะไม่กักนะครับในส่วนของตัวนะครับออปชั่นต่างๆนะครับตรงติ๊กเกอร์ต่างๆติดตั้งไว้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวดู นะภายในห้องโดยสารนะครับผมจะเปิดกว้างๆเหมือนฝั่งด้านนู้นเลย นะครับนี่เลยเห็นไหมสภาพกริบไหม นะสภาพใหม่นะครับเปิดมานี่กลิ่นความใหม่ของรถป้ายแดงเนี่ยตีเข้าจมูกเลยนะฮะดูได้เลยว่าตามทรงตามซอกนะฮะเดิมๆสวยๆนะครับหัวนน็อตไม่มีแกะไม่มีเกาเลยนะตัวแผงประตูต่างๆก็ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนเลยนะครับนี่เลยสาย belt นะตึงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูสาย belt นะนี่เลย นะ belt ปี 2019 นะตรงรุ่นตรงปีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการเลือกดูรถมือสองนะครับแต่ถามว่า 100% ไหมนะครับก็ไม่ 100% นะครับแต่ก็สามารถที่จะดูได้นะครับก็ไม่ 100% ก็สามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็ บริเวณ นะครับอ๋ออันนี้มัน belt ฝั่งคนขับอยู่แล้วนะครับนี่เลย belt ฝั่งคนขับอยู่แล้วก็ตรงรุ่นตรงปีนะห้องโดยสารสะอาดนะครับเบาะเบอะต่างๆสวยตึงเลยรถไมล์ 19,000 นะฮะเบาะมันจะช้ำไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ตามสภาพจริงๆอ่ะนะฮะเนี่ยสภาพตึงๆสวยๆนะครับเบาะก็ออกแบบดีไซน์มาเหมือนฝั่งด้านซ้ายนะครับการออกแบบดีไซน์ดูสปอร์ตหรูหรานะครับรถน่าใช้มากขึ้นห้องโดยสารนะครับสวยมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวดูซอกก่อน นะครับซอกนะครับฝั่งนะครับ ด้านขวานะสีประตูทั้ง2ชิ้นนะครับสีเท่ากันนะนี่คือการสังเกตเบื้องต้นนะครับน็อตหัวน็อตมีแกะมีถอดมาหรือไม่นะดูได้เลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยหัวนน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแล้วก็บริเวณ นะฝั่งคนขับนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ชมกันกุญแจน่าอยู่ข้างบนนี้ นะครับ หากุญแจก่อน สักครู่นะฮะกุญแจน่าจะอยู่ด้านบนนี้ นี่เลย นะกุญแจนะเป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้ นะวิธีสตาร์ทรถนะเกียร์ manual นะครับ เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบเบรกนะกด push start ตรงนี้ตัวนี้มี push start ด้วยนะ จะแอบอยู่บริเวณฝั่งขวามือไม้ปัดน้ำฝนนะกดหนึ่งครั้งแช่ไว้ เห็นไหมฮะ นะ ครั้งเดียวติดเลยนะฮะแล้วตัวหน้าปัดเลยเห็นไหมครับว่าออกแบบดีไซน์มาสวยนะครับฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบบเข็มนะฮะคล้ายๆดิจิตอลแต่ไม่ใช่นะตรงคอนโซลกลางก็จะเป็นดิจิตอลสามารถเซตในส่วนของตัวต่างๆได้นะคันนี้ไมล์100,000ไมล์12,600นะครับ38 โลนะฮะนี่เลยแล้วก็ถอยลงมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นพวงมาลัย multi นี่เลยเป็นพวงมาลัย multi 3ก้านนะครับนี่เลยควบคุม นะครับในส่วนของตัว ชิ้น นะครับงานต่างๆเนี่ยนะครับวิทยุนะหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยนะครับได้ที่นะครับปลายสัมผัสนิ้วมือเราได้เลยไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องไปกดอะไรแล้วพวงมาลัยนะครับดูได้เลยรถไม้12,000นะสภาพสวยกริบนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับถัดออกมาตรงกลางก็จะเป็นคอนโซลที่เราดูจากฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่คือดูจากฝั่งด้านขวา นะสภาพสวยกริบเลยนะครับรวมถึงตัว ม่านบังแดดนะครับเนี่ยนะยังไม่ได้แกะถุงเลยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็นลำโพงด้วยนะ จะมีลำโพงให้ด้วยนะแล้วก็ไฟส่องแผนที่นะก็จะเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเล็กไป นะครับนี่เลยนะตัวใส่ช่องวง แว่นตาต่างๆก็อยู่ในสภาพสวยกิ๊บๆเลยนะแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานมา กระจกมองหลังก็เป็นกระจกแบบธรรมดา นะครับคันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับตัวภายในนะครับที่เปิดน้ำมันก็จะเป็นแบบกดนะแล้วก็ปรับน่าจะปรับตัวแสงสว่างหน้าปัดนะฮะนี่เลย นะครับ ตัว กดไฟฉุกเฉินก็อยู่บริเวณนี้ นะครับหลังคาสะอาดนะคันนี้ไม่มีรอยจงรอยเจิมเลยนะครับเดี๋ยวดูตัวโครงสร้างกันหน่อย นะเดี๋ยวดูตัวโครงสร้างกันหน่อย จริงๆผมดูมาแล้วแหละนะครับแต่ว่า FC หรือว่าลูกค้ายังไม่เห็นเนาะก็จะต้องแกะให้ดูสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบดูเม็ดอาร์ต นะฮะนะดูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับดูความลึกของเม็ดอาร์ตดูความโหดของมัน นะครับโหดมากๆนะฮะนี่เลยดูนะฮะเม็ดอาร์ตนะครับเนี่ยดูได้เลย นะครับตัวรถนะครับไม่ผ่านการชนมาอย่างแน่นอนไม่ผ่านการพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนสำหรับตัวโครงสร้างเม็ดอาร์ตนะครับฝั่งด้านซ้ายด้านขวาเองนะกระจกได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับรถแก้มเกิมไม่มีแกะนะซอกเดิมรายละเอียดเดิมนะฮะ เห็นกันจากคลิปได้เลยนะครับผมรีวิวให้ดูกันแบบนี้ไม่มีกั๊กนะฮะนี่เลยเดี๋ยวดูซุ้มล้อฝั่งด้านนี้หน่อย นะซุ้มล้อฝั่งด้านนี้ เป็นไงนะโช้คเชิร์กไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกนะครับสภาพสวยกริบเลย นะสภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับยางก็เป็นยางตรงรุ่นตรงปีรวมถึงล้อนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ Black Edition คันนี้นะครับเป็นตัว2 จุด นะครับเป็นตัว 2.5e นะครับเป็นตัว Black Edition ชุดแต่งแท้จากโรงงานรถปี 19 ไมล์ 10,000 นะครับ 2,000 โลราคา 449,000 นะครับผ่อนประมาณ 8,000 นะลูกค้ามีรายได้ 15,000 นะครับ 15,000 ซื้อคนเดียวเกือบจบนะฮะถ้ามีเครดิตเนี่ยซื้อคนเดียวจบเลยนะครับรายได้ 15,000 นะครับมีเครดิตนะฮะซื้อคนเดียวจบเลยคันนี้นะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition นะครับ 2.5e รถปี 2019 ไมล์ 12,000 โลได้เป็นนะครับเกียร์ manual 6 speed ดูได้เลยนี่ขนาดผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับไฟ daytime light ทำงานเห็นไหมฮะไฟ daytime light ทำงานสีขาวสวยแบบนี้เลยนะครับสีขาวสวยแบบนี้เลยทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็ชุดแต่งจากโรงงานสติ๊กเกอร์นี่ไม่ได้มาติดเองนะครับเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับเป็นตัว Black Edition ที่เขานะครับทำออกมาสำหรับ ค่าย nissan นะครับ วันนี้นะครับผมอัธออโต้และทีมงานก็กราบขอบพระคุณนะครับ FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะที่รับชมทุกๆคลิปที่พวกเราทีมงานธอร์ออโต้รีวิวยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ หรือว่านะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ จะ ขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะเปิดทำการทุกวันที่บริษัทธอร์ออโต้ตอนนี้บริษัทธอร์ออโต้เรานะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ ช่วยจ่ายค่างวดให้ 2 งวด ซึ่งแตกต่างจากโปรโมชั่นทั่วไปสำหรับช่วง high season หรือช่วงท้ายปีนะครับที่จะเป็นโปรโมชั่นออกรถวันนี้ นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ ซึ่งเราก็มี นะครับ แต่ที่เรามีไม่เหมือนเขานะ ออกรถกับเรานะครับ วันนี้นะครับ ขับวันนี้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้านะพอถึงปีหน้านะครับ ลูกค้าจะไม่ต้องผ่อน นะสองงวดแรกนะครับบริษัทธอร์ออโต้เราเนี่ยนะครับ จ่ายให้นะนี่คือข้อแตกต่างนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวให้แอดมินทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนอยากจะให้ผมดูแลเป็นพิเศษนะฮะก็แจ้งทางแอดมินได้เลยนะฮะพร้อมที่จะดูแลรับใช้ลูกค้าทุกท่าน วันนี้ผมบัตรธอร์ออโต้ทีมงานนะฮะต้องขอตัวเราไปก่อนนะผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี่ด้วย ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะผมบัตรธอร์ออโต้และทีมงานนะน้อมรับทุกคำติชม พร้อมที่จะนำไปแก้ไขและปรับปรุงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ